นิสัยเป็นสิ่งที่กำหนดโชคชะตาของคุณ ดวงดาวเป็นแค่เพียงแพะรับบาป สวัสดีค่ะ รู้ดวงรายวันกับครูดาวมาแล้วนะคะ สวัสดีผู้ที่เกิดวันเสาร์ทุกท่าน ดวงชะตาของท่านประจำวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มาแล้วนะคะ ครูจะใช้วิชาเลขเจ็ดตัวสี่ฐาน เป็นการชะตาในการเปิดดวงชะตาของคุณนะคะ จะจับรหัสของคุณขึ้นมานะคะ สี่ค่ะ ห้า สี่ห้าหนึ่งนะคะ เลขเด่นของคุณในวันนี้ก็คือ สี่ห้าหนึ่งค่ะ สี่ห้าหนึ่ง ห้าหกสอง หกเจ็ดสาม เจ็ดหนึ่งสี่ หนึ่งสองห้า สองสามหก สามสี่เจ็ด ได้มาเรียบร้อยแล้วนะคะ ในดวงชะตาของคุณ มาดูในเรื่องการงานของคุณนะคะ การงานของคุณเป็นดาวพระอังคาร กัมมะอริมัชชิมานะคะ ฐานเป็น สิบหก โสรสนะ อังคารไปเป็นฐานของพยายะอีกทีนึง ชิ่งไปที่พยายะ ตนุ แล้วก็หินะ การงานของคุณในวันนี้ก็มีความยุ่งยากนะคะ อาจจะมีเรื่องในเรื่องของเหมือนคิดงานไม่ออก ไม่รู้จะวางแผนงานยังไงด้วยความที่ดาวพฤหัสเสียถึงสองภพก็คือหินะ และก็พยายะอาจจะหัวสมองไม่ค่อยแล่น <laughs> นอนไม่ค่อยพออะไรอย่างเงี้ยนะคะ หรือว่าอาจจะเป็นในเรื่องของคือเวลาที่เราคิดอะไรไม่ออกเยอะๆเนี่ยแสดงว่าเรามีความคิดเยอะนะคะ พอคิดเยอะๆแล้วหัวสมองเราไม่โล่งไม่โปร่งไม่ได้พักผ่อนไม่ได้รีแลกซ์เนี่ยมันก็อาจจะคิดงานไม่ออกไม่มีแรงบันดาลใจที่จะคิดงานในเรื่องของการทำงานวันนี้นะคะ และก็ดาวพระอังคาร อังคารกัมมะไปสัมพันธ์ถึงอริงานที่จะมีปัญหาเข้ามาให้คุณต้องได้แก้ไขนะคะ การแก้ไขนั้นต้องลงมือทำเพราะดาวอังคารคือดาวแห่งความกระตือรือร้น การลงมือทำแต่ว่าวันนี้นะคะ คุณก็ดัน จะขี้เกียจด้วย นะคะ ดาวอังคารมันเสีย อังคารไปอยู่อารินะคะ อังคารไปอยู่อาริมันจะขี้เกียจหน่อยๆนะคะ ถ้ายิ่งไปอยู่พยายะนี่ขี้เกียจเลย ไม่อยากทำอะไรเลยนะคะ ฉะนั้น และยิ่งอังคารไปอยู่นะไปพบอรินะอริหมายถึงคู่กรณีอ่านะคะคดีความอุปสรรคปัญหาจะแก้ไขด้วยอะไรคะ อังคารอีกแล้วนะคะอังคารจะใจร้อนใจเร็วใจคือดื้อไม่ค่อยฟังผู้อื่นจะแบบขาลุยอ่ะนะคะเออเป็นนักรบไงอังคารเป็นนักรบดังนั้นไม่ค่อยจะยอมใครสักเท่าไหร่แล้วยิ่งวันนี้ ดาวพฤหัสเสียนะคะไม่ค่อยที่จะควบคุมสติของตัวเองสักเท่าไหร่อาจจะเป็นในเรื่องของใช้แรงทำไปก่อนทำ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 ไปไม่ต้องคิดอะไรมากมายอะไรเพราะว่าวันนี้คือในเรื่องของงานหัวสมองมันไม่ค่อยแล่นแล้วก็ลงมือทำก็คือตนุนะคะเพราะว่า กัมมะไปสัมพันธ์ถึงตนุ แล้วก็ตนุสัมพันธ์ถึงพยายะการลงมือทำนั้นลงมือทำด้วยการขาดสติ นะคะไม่ได้ไม่ได้ทำด้วย ปัญญาที่มันเกิดขึ้นก็วันนี้ก็อาจจะเป็นในเรื่องของแบบขี้เกียจคิดไม่อยากคิดอะไรเยอะลงมือทำดีกว่าลุยเลยดีกว่าอะไรประมาณนี้นะคะสำหรับ เนื้องานของคุณที่จะได้มาก็ถามว่ามันดีไหมมันก็โอเคในระดับหนึ่งนะคะในเนื้องานที่คุณจะได้คุณภาพงานของคุณมาเพราะว่า สิ่งหนึ่งมันมีมัชฌิมามาทอนมัชฌิมาจะมาทอนพยายะกับอริของคุณให้มัน drop ลงนะคะ อุปสรรคปัญหาที่เข้ามาหรือความขี้เกียจที่มีมามันก็อาจจะ เพิ่มความขยันมาในภายหลังขี้เกียจในช่วงแรกหรือขยันในช่วงแรกขี้เกียจในภายหลังนะคะขึ้นกับอยู่กับตัวคุณบริบทของตัวคุณแต่ว่าฐานของ สิบหกโสรสในเนื้องานของคุณก็จะมีคุณภาพอยู่นะคะในในระดับหนึ่งแล้วกันในระดับหนึ่งนะคะ มาดูในส่วนของทางด้านการเงินการเงินเป็นดาวพระศุกร์นะคะกระดุมพระทาสาธนังนะคะธนังกระดุมพระทาสาธนังกระดุมพระ การเงินนะคะมีโอกาสในเรื่องของการจับจ่ายใช้สอยซื้อข้าวซื้อของนะคะซื้อทรัพย์สินเป็นอาจจะเป็นแก้วแหวนเงินทองนาฬิกานะคะโทรศัพท์อะไรก็ตามแต่เข้ามานะคะแต่การเงินที่ มีอยู่และจะให้มันเพิ่มขึ้นนะคะวันนี้อาจจะเหนื่อยอาจจะยากนิดนึงฐานเป็นราชาโชคก็จริงนะคะแต่ว่ามันเหน็ดเหนื่อยเพื่อผู้อื่นฉะนั้นอาจวันนี้อาจจะเสาะหาซื้อข้าวซื้อของกำนันไปให้ผู้อื่นก็ได้นะคะเพราะว่าสัมพันธ์ถึงทนังนะวันนี้ในเรื่องของการจับจ่ายใช้สอยแต่บางทีมันไม่ใช่เป็นสิ่งของที่มันแบบ คือมีคุณค่าในจิตใจแล้วกันบางทีมันไม่มีราคาแพงอะไรมากมายนะคะเพราะว่าสัมพันธ์ถึงทาสาทาสาเนี่ยมันเป็นระดับเหมือนเขาเรียกว่ายังไงดีนะเป็นระดับราคาที่มันไม่สูงมากแล้วกันเนาะเป็นราชาโชควันนี้ทางด้านการเงินก็ถามว่ามีโอกาสที่จะได้โชคได้ลาภอะไรเข้ามาไหมในโอกาสวันนี้มีโอกาสอยู่ในระดับหนึ่งแล้วกันนะคะบางคนอาจจะมีในเรื่องของ การได้โชคมาจากเป็นข้าวของเงินทองก็ได้ไม่จำเป็นที่จะเป็นขออภัย เป็นข้าวของเออไม่จำเป็นที่จะเป็นเงินทองเข้ามาก็ได้ได้โชคได้ตรงนั้นเข้ามานะคะ บางท่านก็อาจจะเป็นเขาเรียกว่า เอ่อได้มาสองต่อได้แล้วได้อีกก็ได้นะคะเพราะฐานเป็นราชาโชค มาดูในเรื่องของสุขภาพร่างกาย สุขภาพร่างกายดาวพฤหัสเสียถึงสองดวงสองภพนะคะสองภพคือหินะกับพยายะนะนั่นหมายถึงต้องระมัดระวังในเรื่องของการพักผ่อนน้อย มันจะเบลอๆสติสตังไม่ค่อยอยู่กับเนื้อกับตัวนะคะทำอะไรไปก็อาจจะตื้อๆตันๆคิดงานคิดอะไรไม่ค่อยออก และเกี่ยวกับปอด เกี่ยวกับเบาหวาน เกี่ยวกับกระเพาะได้ด้วยนะคะ ดาวพฤหัสนะ ดาวอังคารอยู่ในภพอริ ต้องระมัดระวังในเรื่องของอุบัติเหตุผ่าตัดมีดของมีคมนะคะ หรือว่าเป็นในเรื่องของผดผื่นคันก็ได้ เป็นในเรื่องของเกี่ยวกับนิ้วมือ นิ้วเท้า จมูก หน้าผาก บางคนก็อาจจะไปทำศัลยกรรมอะไรก็ได้ในวันนี้นะคะ มาดูดาวอาทิตย์เสียอยู่ในภพมรณะ อาทิตย์หมายถึงสายตานะ ที่รักของครูความดันนะคะ ความดันสูง เกี่ยวกับเลือด ระบบไหลเวียนของเลือด หัวใจนะคะ สายตาก็ความร้อนในร่างกายหรือน้ำร้อนลวกไฟ ไฟไหม้ ไฟลวกอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ได้ ก็ต้องระมัดระวังไว้ด้วย เพราะว่า มรณะดาวพระอาทิตย์เนี่ยตั้งอยู่บนกำลังของดาวพระเสาร์ด้วย ดังนั้นมันอาจจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับกับไฟ ไฟฟ้าก็ได้นะที่รักของครูระวังไฟดูดไฟช็อตอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มาดูทางด้านความรักของคนที่มีคู่ ความรักปัตตานีเป็นดาวพระพุธนะคะ ปัตตานีเป็นลาภะ แล้วก็สัมพันธ์ถึงอัตตะฐานเป็นกำลังของพระราหู พุธราหูอยู่ในภพลาภะ วันนี้ก็เอาล่ะคนรักคู่ครองของคุณอาจจะมีในเรื่องราวที่เขาเรียกว่า ถ้าหากคุณว่าคุณจะเข้าหาเขานะ เข้าหาเขาก่อนนะคะ อาจจะต้องใช้จริตใช้มัญญาใช้ความอ่อนหวานเจรจาอ่อนหวานอ่อนโยน เพื่อให้ได้มาในสิ่งที่คุณต้องการแล้วกัน คุณคิดอะไร คุณคาดหวังอะไรกับตัวเขา วันนี้ไปพูดไปคุยแต่ว่าคุณจะต้องแบบไม่ซื่อไม่ตรงจนเกินไปในการพูด เออพูดอะไรตรงๆอ่ะเออมันอาจจะไม่ได้ ฉะนั้นพูดอะไรที่มันมีน้ำเสียง เอออ่อนเขาเรียกเสียงสองใช่ไหมเสียงสองนิดนึง หรือว่าพูดจาเขาเรียกว่า เออไม่เชิงว่าเขาเรียกว่ายังไงอ่ะ เพราะพระพุทธราหูเป็นในเรื่องของเอ่อความความฉลาดที่มีไหวพริบมีปฏิภาณออกแกมโกงนิดๆอ่ะเออคุณจะใช้คำไหนดีเนาะคารมเป็นต่อแล้วปลอเป็นรองเอออะไรแบบนั้นเยินยอเขาหน่อย <laughs> วันนี้ยอแฟนขึ้นวันนี้อวยแฟนขึ้นละกันนะคะพุธราหูแต่ว่าพุธราหูในทางที่มันไม่ดีก็คือเป็นเรื่องของการหลอกลวงนะคะเป็นเรื่องหลอกลวงเป็นเรื่องที่พูดอะไรกันไม่ไม่จริงทั้งหมดมีเขาเรียกว่าเป็นข้อเท็จจริงละกันในความสัมพันธ์ในวันนี้นะคะกับคนรักคู่ครองของคุณและพุธเนี่ยราหูเป็นคู่ศัตรูกันอยู่ในภพลาภะด้วยฉะนั้นวันนี้ก็อาจจะมีในเรื่องของประเด็นในเรื่องของราบผลที่เข้ามาอาจจะไปพูดความจริงทั้งหมดอาจจะมีนะนิดนึกวันนี้บอกบนเขาเรียกว่าอะไรนะคอมมิชชั่นเออคอมมิชชั่นออกพันหนึ่งก็บอกว่าออกหกร้อยอะไรประมาณแบบนี้ ก็ได้สมมุติสมมุติเฉยๆนะคะ แต่วันนี้ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ของคนที่มีคู่ก็ไม่ค่อยจะมีประเด็นอะไรกันเยอะแยะมากมายนะคะ มาดูในเรื่องราวของคนที่ เป็นคนโสดนะคะ คนโสดดาวปุตตะเป็นดาวจันทร์นะคะ ปุตตะโภคาสัมพันธ์ถึงสุภะนะคะ ลากลงเป็นดาวพระอังคาร พระอังคารไปชิ่งไปที่กัมมะ อริ แล้วก็มัชฌิมา ฉะนั้นเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ของคนโสดในวันนี้ ก็อาจจะ เป็นประเด็นนิดนึงนะคะ ว่ามันเป็นคู่ชู้นะ ถ้าลากลงอ่ะ อังคารจันทร์อังคารเป็นคู่ชู้ แล้วก็สัมพันธ์ถึงอริ เป็นเรื่องของบุคคลอื่น อาจจะมีในเรื่องราวที่ คนที่คุณรักคุณชอบเขามีคนคุยอยู่แล้ว หรือตัวของคุณเองเนี่ยนะคะ คุยอยู่กับหลายคนก็ได้ แล้วเขาอาจจะรู้คนที่คุณเขารักเขาชอบคุณ หรือคนที่คุณรักคุณชอบ เขาอาจจะรู้หรือจับผิดกันได้ก็ได้ในวันนี้นะคะ อาจจะเป็นประเด็นในเรื่องของความในเรื่องชู้สาว แต่ถามว่า เอ่อ เขาเรียกว่ายังไง ยังไปต่อกันได้ไหม ยังไปต่อกันได้อยู่ เพราะว่าปุตตะสัมพันธ์ถึงสุภะแต่ฐานเนี่ย จันทร์ในฐาน สิบสาม นะคะ เป็น มันค่อนข้างแรง สิบสาม มหาอุดอะนะคะ จันทร์ด้วยดาวจันทร์เป็นในเรื่องของจิตใจและอารมณ์วันนี้จิตใจมันแบบ คือจับให้ได้ก็แล้วแต่เอาที่สบายใจเลย จับได้ก็ no สน no care อะไรประมาณนี้นะคะ มันจะแข็งๆหน่อยดาวจันทร์วันนี้นะคะ แข็งๆ แล้วก็ มีมัชฌิมานะคะ กับอารินะ มัชฌิมาอาริหมายถึงว่าอุปสรรคปัญหาที่มันเกิดขึ้น ความขัดข้องหมองใจตรงนั้น มันก็จะ เขาเรียกว่ามีไม่มาก เอ่อ เท่าไหร่นะคะ มันสามารถที่จะไกล่เกลี่ยหรือว่าสามารถที่จะ คุยกันได้ คืนดีกันได้นะคะ ก็ดูแล้วภาพรวมๆแล้วนะคะ สำหรับวันนี้ ก็ ให้ระมัดระวังในเรื่องของสุขภาพร่างกายและกัน เท่าที่ครูดูแล้วนะคะ สุขภาพร่างกาย ในเรื่องของ การพักผ่อนน้อยก็ได้ เพราะว่าถ้ามันถ้าดาวพฤหัสเสียสองดวงเนี่ยก็หมายถึงว่า สติไม่ค่อยอยู่กับเนื้อกับตัวใจล่องลอย เวลาขับรถใจลอยอะไร หรือทำงานเกี่ยวกับเครื่องจงเครื่องจักรอย่างเงี้ยใจลอยไม่ได้นะที่รักของครู เพราะว่าดาวพระอังคารอยู่ในภพอริ เออนะคะ มันอาจจะโดนมีดบาดของมีคมอะไรก็ได้นะ เตือนกันไว้ก่อน รหัสเลขเด่นของคุณก็คือ สี่ห้าหนึ่ง ในวันนี้นะคะ ดูไว้เป็นไกด์ไลน์ ดูไว้เป็นแนวทางนะคะ ก็ฝากช่องครูดาว All Around You อีกช่องหนึ่งของครูด้วยนะ เป็นช่องที่พยากรณ์เกี่ยวกับในเรื่องของความรักแต่ละราศีเป็นรายเดือนนะคะ ฝากอีกช่องหนึ่งด้วย แล้วก็ฝากติดตามเพจ รู้ดวงรายวันเพจ ครูดาว All Around You ด้วยใน ในส่วนของ Facebook นะคะ ขออวยพรให้กับทุกท่านมีความสุขความสมหวังในความรัก ขอให้ทุกที่ที่ทุกท่านเดินทางไป เป็นดินแดนอันศักดิ์สิทธิ์ แคล้วคลาดปลอดภัยนะคะ ขอสุขภาพแข็งแรง การงานเจริญรุ่งเรือง การเงินไหลมาเทมา แล้วก็ถ้าใครสนใจที่อยากจะดูดวงส่วนตัวกับครู ข้างล่างใต้คลิปนี้มีรายละเอียดเรียบร้อยแล้ว ติดต่อ ไอ ดี ไลน์ ได้นะคะ ขอบคุณมากค่ะ โชคดีค่ะ บ๊ายบาย